ใจไม่ไหวจะคิดเศร้ามอง
อย่าคิด
จะคิด
อย่าข้อง
จะ
ชอบคิดชอบข้องให้หัวใจมองมน ไป ทำไม
โจทย์ของคอนเสิร์ตครั้งนี้คือเพลงครูที่หาฟังยากนะคะ แม้แต่รุ่นใหญ่ที่เกิดทันยุคครูสมานกาญจนผลินค่ะ ทั้งศิลปินแห่งชาติวินัยพันธุรักษ์และอุมาพรบัวพึ่ง ก็ยังออกปากว่าเลือกเพลงมาเอาใจคนฟัง แต่ปราบเซียนคนร้องนะคะ เพราะว่าเป็นเพลงที่หาฟังยากแล้วก็ร้องไม่บ่อย การถ่ายทอดอารมณ์เพลงค่ะ จึงไม่ยากเท่ากับการจำเนื้อในวัยที่อายุมากขึ้น ก็เป็นบรรยากาศการเปิดห้องซ้อมนะคะ ร่วมกับวงเฉลิมราชของวิรัตอยู่ถาวร ศิลปินรุ่นใหญ่อีกคนค่ะ ที่ก็เกิดทัน ช่วยกันปราบช่วยกันฟังหลายๆหูนะคะ เพื่อให้เพลงรักในยามยากเวอร์ชั่นนี้ออกมาหวานซึ้งที่สุด แต่ว่ากว่าจะได้ดังใจก็ต้องยำท่อนจบกันหลายรอบหน่อยค่ะ
นั่นคือรัก นั่นคือรักแท้
นั่น นั่น มาฉลอง เหมือนมีฟ้า
รุ่นใหญ่ยังว่ายากแล้วรุ่นเล็กเขาว่ายังไงกันบ้างนะคะ คู่นี้ค่ะสายพิสาและแบงค์เฉลิมรัตน์นะคะ ถนัดขับร้องเพลงไทยกันทั้งคู่อยู่แล้ว ก็เลยได้โจทย์เพลงที่เข้าทางกับเนื้อเสียงแล้วก็สไตล์การร้องของตัวเอง ซึ่งต้องบอกว่าเพลงทำนองไทยค่ะ ยังเป็นแนวถนัดของครูสมานกาญจนผลินด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็ฝากผลงานเอาไว้มากกว่า สองพัน เพลงแต่ว่าด้วยความห่างของเจเนอเรชันค่ะ ศิลปินรุ่นใหม่ก็ต้องหาวิธีทำการบ้านเสาะหาฟังเวอร์ชั่นต้นฉบับจากแผ่นเสียงเก่า เพื่อถ่ายทอดอารมณ์ความหมายเพลงให้สมกับที่ผู้ประพันธ์ตั้งใจเอาไว้ค่ะ
แล้วครั้งนี้ครั้งแรกที่เราได้เจอกันเลย
ครั้งแรกครั้งแรกที่ได้เจอ
แล้วก็มาเจอเพลงยากที่สุดในในในคอนเสิร์ตนี้
แล้วก็ <laughs> เป็นครั้งแรกที่ได้ร้องสี่เพลงยากนี้
ใช่แล้วคือเราเราก็เราก็ถือว่า เป็นคนรุ่นใหม่ละกันเนอะที่
อืม
ที่พยายามฝึกฝนแล้วก็ถ่ายทอดบทเพลงนี้ในแบบฉบับของเรา แต่ก็ยังยังยังพยายามจะ เข้าใจแล้วก็พยายามจะฟังอย่างละเอียดว่าครูเพลงที่เขาเคยร้องกันมาเนี่ยเขามีความละเอียดแค่ไหน
แบงค์เองเป็นคนไทยเดิม เป็นคนคีตศิลป์ไทย พี่สายเป็นคนลิเก เพราะฉะนั้นก็มัน มันคงจะ ทำให้เราซึมซับตรงนี้ได้ง่ายขึ้น ซึมซับภาษาของเพลง ซึมซับเทคนิคและวิธีการร้อง ซึมซับท่วงทำนองของเพลงได้ง่ายขึ้นด้วย
ผมผมว่ารุ่นเรานี่ยังถ่ายทอดเพลงของท่านได้นะครับ
ใช
ถ้าเผื่อ่เราไม่ไม่จัดไม่ถ่ายทอด เพลงก็จะสูญไปนะครับสูญไปเสียดายเสียดาย
เสียดายค่ะเสียดาย
แต่วันนี้ทางโรงมหรสพศาลาเฉลิมกรุงเนี่ยจัดเต็ม เนื่องจากว่าเพลงหลายเพลงที่ฟังนะท่านจะเคลิบเคลิ้มไปกับบทเพลง มีความไพเราะและความพิถีพิถันของนักร้องทุกๆคนที่
อาจจะหา อาจจะหาได้ แผ่นนะแต่ว่าร้องสดเนี่ยไม่ไม่ค่อย
อืม ไม่มีแล้ว
นี้รจนา เป็นมิ่งขวัญชีวาถึงแม้พี่เหนื่อยกลับมา เห็นหน้าก็ชื่น ใจ
ทุกๆการซ้อมคอนเสิร์ตของครูสมานกาญจนผลินค่ะ อีกคนสำคัญที่ต้องมาร่วมฟังการซ้อมของศิลปินกับวงดนตรีก็คือครูอ่อจิรวุฒินะคะ ผู้เป็นทายาท แต่ว่าถ้าไม่ได้มาด้วยตัวเองค่ะ ครูอ่อจะให้ทีมงานบันทึกคลิปวิดีโอการซ้อมเอาไว้ให้ เพื่อเก็บรายละเอียดก่อนถึงวันคอนเสิร์ตจริง ซึ่งในวันงานค่ะจะได้คู่นักร้องชายหญิงหลายรุ่นนะคะ มาร่วมถ่ายทอดบทเพลงในความทรงจำนำมาสู่การตั้งชื่อคอนเสิร์ตค่ะ เพลงคู่ครูสมาน เชิดชู หนึ่งร้อยสาม ปีชาตกาลสมานกาญจนผลิน โดยคอนเสิร์ตจะแสดงวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมค่ะ ที่โรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ